สวัสดีครับผม มือนี้ผ่านมา อ่าลาดพร้าววังหินนะครับ สิบเอ็ดพี่น้อง แล้วก็ลาดน้องเพิ่นอยู่พุ่นครับ อ่า ให้น้องเพิ่นเจ้าของร้านแหละครับ ผม อ่าถือกล้องให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพักพี่น้องครับได้ไหมครับผม ห้าสิบบาทพี่น้องครับกินเดี๋ยวเบิดมือนะพี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ย อ่า เป็นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องครับ สูตรบ้านเฮานะครับ ใส่ขาไก่เด้อครับผ่านไปผ่านมาครับแวะร้านน้องเพิ่นนะครับผม นี่ครับมาพี่น้องมาแซ่บๆ แบบนี้เลยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเบิร์ด อืม แซ่บพี่น้องแซ่บครับ อืม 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 คิดฮอดบ้านเลยพี่น้องห้าสิบบาทได้หลายครับ เนี่ย อืม ขออภัยครับ ขอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือเลยบัดเนี่ย นี่ครับมองแซ่บครับพี่น้องครับ ขาไก่พี่น้องครับ อืม อืม ไปอีกวัน อืม ผมก็กินโชว์ครั้งแรกเด้อพี่น้องครับข้าวปุ้นเนี่ยครับผม อืม อืม จากหน้าที่เราลงละ
สามจุดสี่เจ็ดห้า
โอ้พี่น้องครับ อืม อืม พอเผ็ดเผ็ดพอดีพี่น้องไม่ต้องก็ได้ แซ่บพี่น้อง ร้านน้องซื้อว่างไหนครับบอกเลยครับผม
ร้านขนมจีนค่ะ
โอ้ ร้านขนมจีนอยู่ ลาดพร้าววังหินสิบเอ็ด มื้อนี้มันอาทิตย์ ขายทุกมื้อวะครับ
หยุดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์อืม อยู่แต่วันจันทร์เด้อพี่น้องครับ ย่างไปท้ายร้านอยู่ข้างบนก็ได้ครับ อืมร้าน เนี่ย เบงรอด ห้าสิบบาทผมสั่งมาหันครับพี่น้องครับแซ่บ พิเศษห้าสิบบาทหรือว่าเอาแล้วแต่สิสั่ง
พิเศษห้าสิบธรรมดาสี่สิบ
อืม ธรรมดาสี่สิบพี่น้อง ขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเบิ้งเอาบนตรงเข้ามาใกล้ก็ได้ครับผม ไอ้พ่อมอนนี่ มีน้ำยาป้าแล้วก็น้ำยากะทิโอเคครับ เป็นลูกชิ้นแล้วก็เท้าไก่พี่น้อง อืม ขอบคุณเส้นน้อยครับหอมนะฮะบนแอดมินใหญ่เพิ่น <laughs> เอาเรียบร้อยครับ อันนี้ผู้ถือกล้องให้ขอบใจหลายต้องลาเด้อเอาเนี่ยครับ พอไปครับผม ตั้งตำแหน่งกล้องบอ มาตรฐานมาไหนครับ เลยต้องเหลียวบนกล้องจังน้อยพี่บ้าง โอ้แซ่บพี่น้องครับ บนซื้อซื้อห่อกลับบ้านแล้วพี่น้องแซ่บครับ อืม มีแท็กซี่มาจอด เจอกันข้าวหน้านะครับพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะฮะสู่ขู่สู่คนที่เขามารับชมนะครับ บาย